ขั้นตอนการตั้งรอราคาขายออมนาวทั้งรายการ กดที่ปุ่มฮั่วเซ่งเฮงรับซื้อ เลือกยอดออมที่เคยออมไว้เพื่อขาย สามารถเลือกได้มากกว่า1รายการ เปิดปุ่มตั้งรอราคาที่ต้องการขาย ระบุราคาที่ต้องการขาย กดขายทองคำและระบุพิน6หลัก ระบบแจ้งผลการทำรายการสำเร็จ ระบบแสดงรายการตั้งรอราคาในแถบเมนูรายการทองคำของคุณ คำสั่งตั้งซื้อขายมีผลถึงเวลา 02:00 นของทุกวัน หากเกินจากช่วงเวลาดังกล่าว ระบบจะทำการยกเลิกคำสั่งอัตโนมัติ